สวัสดีค่ะ พี่ติ๋วนะคะเตือนใจเท่าน้อยค่ะ อยู่หมู่หกนะคะ เราทำสวนผักเพื่อการ รับประทานและขายเป็นรายได้เสริมของครอบครัวค่ะ ก็ผักที่ปลูกก็มีหลายอย่าง เช่นผักกาด ผักคะน้า กวางตุ้ง มะเขือ แล้วก็จะมีการปลูกในกระมังเพื่อลดต้นทุนในการน้ำ เพราะกระมังจะมันจะน้ำมาจะไม่เปลือง แล้วก็สามารถถึงที่แคบเราก็สามารถปลูกไว้ทานเองได้ค่ะ ก็ปลูกหลากหลายผสมผสาน ก็มีผักสวนครัว แล้วก็มีไม้โพมีผสมผสาน เพื่อเป็นการรายได้หมุนเวียนในครอบครัว มันจะมีรายได้ทั้งปี จะมีมะละกอ มีมะขามเทศ มีมะพร้าว มีชมพู่ มีหลากหลายที่ว่าเราปลูกไว้ มันจะเป็นรายได้ของครอบครัวใน อันนี้เป็นการปลูกผักในกระมังนะคะ ผักก็ บางชนิดเราสามารถตัดโดยไม่ต้องถอนแล้วมันก็จะแตกหน่อมาให้เราทานได้อีกต่อไป อันนี้เป็นการที่ว่าตัดต้นไปแรกไปแล้วกำลังแตกหน่ออยู่ เราใส่ปุ๋ยรดน้ำมันก็จะอยู่ได้ ถึงสามรอบต่อกระมังต่อต้นหนึ่งก็พอเราพอเราตัดเนี่ยเราก็จะเอาปุ๋ยมูลไส้เดือนเนี่ยใส่อีกรอบหนึ่ง มันก็จะ แตกแตกได้ ก็จะมีปุ๋ยมูลไส้เดือนอย่างเดียว คือดินเราจะผสมดินกับขี้วัวแล้วก็ใบไม้ หมักไว้ก่อนสักเจ็ดวันเนี่ยแล้วก็มาใส่กระมังปลูก อันนี้จะมีเปลือกไข่เป็นอาหารเสริม ก็อยากจะให้ทุกคนอาหารมาปลูกผักสวนครัวถึงว่าพื้นที่เราน้อยปลูกในกระมังก็ได้ เพราะว่ามันจะเป็น รายได้ตัวหนึ่งที่ว่าเราไม่ต้องเสียกันในการซื้อ เช่นว่ากำเพราโหระพา มันเป็นของที่ว่าเราใช้ประจำ ปลูกง่ายไม่ยากค่ะ